<coughs> กราบสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับโอเค วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Mu Origin วันนี้ผมจะมา บอกวิธีครับแบบโอ้โหเจ๋วเลยครับ พวกชุดเนี่ยครับเห็นไหมครับชุดเนี่ย เราไม่ต้องไปลงเดย์ก็ได้ครับเรา มีใครก็ทำได้ครับหาง่ายๆเลยโอ้โหแบบโคตรง่ายครับเด็ก น้องผมก็ทำได้ครับสุดยอดจริงๆ เขาอัพแพทใหม่เนี่ย ดาบมันเท่จังแสงออร่า เจ๋วมากเลยครับโอ้โห ยอด โอเคเราไปกันเลยครับ เราเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับเราเป็นเห็นไหมครับหินอะไรวะ หินสีเขียวเปิบ แล้วก็เข้าไป ซื้อหยกเนี่ยครับเราแลกกันเลยครับเนี่ย เราแลกกันเลยครับเนี่ยสุดยอดครับสีม่วงแจ๋วเลย ไม่ต้องไปหาครับสมมติเรา ผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ อะไรไหมมันถูกสุด ไม่ผมไม่ยกหรอกเดี๋ยว <laughs> หินผมมันจะหมด <laughs> เราก็ซื้อไปสามอันใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปรวมกัน เราก็ไปตีบวกตัวเนี้ยครับ นะ เนี่ยครับตีบวกตัวเนี้ย3อันแล้วมันก็จะเพิ่มขั้นเป็น จากตัวนี้เป็นขั้นอะไร จากตัวนี้เป็นขั้น2มันก็เพิ่มเป็น3แล้วก็บวกอีกไปเรื่อยๆครับ แต่เราต้องดูเก็บ หินเขียวนะครับ ถ้าใครขยันหน่อยก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ สุดยอด เรามาลุ้นอันนี้ก่อน อุ้ม ไม่เคยได้สายโหดเลย ลุ้นพูดลุ้นพูดพูดพูดผมโคตรกาก เอาที่สบายใจก็พอแล้วเห็นว่าอุ้ย ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่โอ้โหโชคดีกว่านี้ก็มี พูดแจ่มไหมครับแจ่มไหมแจ่มแมวเลยวันนี้ <laughs> โอ้โคตรดวงดีอ่ะมีฮอตลิง ผมว่าดวงดีนะครับผม ดูเดี๋ยวเราแยก ก่อน แยกออกก่อน เผื่อมันพลังผมมันเพิ่มขึ้น โอ้ลงเป็นหมื่นเลยเหรอ เรามารวมพูดกันเถอะ ปั๊บ มีดซอยมอยไอเอ้ย ไม่ขึ้นเลย ปั๊บ 3,000 อุ้ย 3,000 ผมลอยเลย 3,000 เองเหรอ เอาตัวนี้ลองเอานี้ออกก่อน ลงไป 6,000 แล้วถ้าเอาตัวนี้ใส่ อู้หกเท่ากันห้ามันไง ไม่เจียวเลยครับ เพื่ออีอย่างเนาะ มันต้องมีโหดๆแหละ อ๋อ อันนี้มันต้องคู่กับอะไรวะ อ๋อ มันต้องคู่กับหมา ผมไม่มีหมา โอ้ โอ้ ยอดครับ ยอด ต่ออะไรออกวะ โอ้ บวกเยอะเลยครับ จะเอาอะไรออก เอาอะไรออก มันจะโหด แล้วใส่ตัวนี้ไปแทน เอามังกรเหรอ มังกรออก <laughs> ผมก็กากสิครับ เอามังกรออก ไม่ไหว ไม่ไหว นี่แหละ นี่แหละ โอเคครับ พาร์ทนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย